ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงนะลูก ขวัญเอ๋ยขวัญมานะ
เดี๋ยววันนี้จะมารับขวัญลูกกันนะครับผมนี่ ด้วยทองคำนะครับผม2เส้นไป นี่เนาะ ตาแป๋วแล้ว มา
อ่ะพ่อทำก่อนข้างนึง พูดด้วยดี
ขอให้ลูกมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเกรงสิคะลูก อยากได้เปล่า
ขอให้มีเงินมีทอง
รับขวัญ ขอให้หนูเป็นเด็กที่มีความสุขนะคะ
อุ้มหนูหน่อย
มันไม่อะไรตก
โอเค
ระวังนะ
ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงนะลูก ขวัญเอ๋ยขวัญมานะ มาอยู่กับแม่กับพ่อนะคะ ขอให้หนู เป็นคนที่ฉลาดปราดเปรื่อง เอาตัวรอดในทุกเรื่อง มีแต่คนรัก มีแต่สิ่งดีๆ มีความสุขในทุกๆวัน มีมากด้วยโภคทรัพย์สมบัติลาภมหาศาล ขอให้หนูทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง อยู่ในศีลในธรรมนะลูกนะ เลี้ยงง่ายโตไวๆนะลูกนะ เป็นผู้ที่เจริญแล้วทุกด้านนะคะ
ว้ายขอบคุณค่ะ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง สวยเลยนะเนี่ย ใส่สัก2 อาทิตย์ไม่ต้องถอด โอ้ยโอ้ยโอ้ยโซ่โซ่ <laughs>
โอเค
มา ขอบคุณทุกคนค่ะ โอ้ บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
พ่อปล่อยหัวแล้วนะ
อือฮึ
โอเค
อือฮึ
ว้าหาวหรืออะไรเนี่ย
อยากนอนยัง?